สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ครับต่อรกุลจะมาแนะนำในส่วนของแชมพูเพื่อการดูแลสุขภาพหนังศีรษะหนึ่งตัวนะครับผมที่ดูสรรพคุณแล้วก็ดูส่วนผสมเขาแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจกันมากๆเลย ก็นะครับผมได้มีโอกาสที่จะลองใช้จนใกล้จะหมดขวดแล้วนะครับผมก็ใช้ดีนะครับผมก็เลยเอามาบอกต่อเพราะว่าเขาดูแลทั้งในเรื่องของการลดความมันบนหนังศีรษะลดรังแคนะครับผมไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อหนังศีรษะ แล้วก็ยังช่วยลดนะครับในเรื่องของผมที่หลุดร่วงให้กับเราอีกด้วยเนาะนะครับเพราะว่าสาเหตุของผมหลุดร่วงเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุจริงๆไม่ว่าจะเป็นความมันของหนังศีรษะที่มากเกินไปเรื่องของรังแคหรือว่าอะไรก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมของเราร่วงได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวนั้นที่ว่านี่ก็คือนี่เลยนะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานมากนั่นก็คือดอกบัวคู่นั่นเองซึ่งเขาก็มีกันหลายสูตรมากๆในส่วนของแชมพูครับและก็วันนี้ต่อรกุลจะแนะนำในส่วนของสูตรมะกรูดซึ่งมะกรูดนี่ดีมากๆเลยหลายคนรู้ดีว่ามะกรูดเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้คั้นเอาไปเผานะเผา เอ่อย่างบนตะแกรงนะครับผมแล้วก็เอามาคั้นเอาน้ำแล้วก็เอามาสระผมเพื่อให้ผมเนี่ย ไม่มันนะครับไม่คันแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของรังแคช่วยลดอาการหนังศีรษะมันอะไรต่างๆตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับปัจจุบันก็เลยได้มีการสกัดสารสกัดจากมะกรูดนะครับมาช่วยดูแลปัญหาเรื่องของหนังศีรษะให้กับเรากันด้วยซึ่งพอช่วยลดความมันแล้วเนี่ยพอผมไม่มันมากเกินไปนะครับผมหนังศีรษะก็จะสมดุลแล้วก็มีสุขภาพดีกันนั่นเองซึ่งก็เหมาะมากๆจริงๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะมันนะครับในส่วนของดอกบัวคู่แชมพูสูตรมะกรูดตัวนี้มีสรรพคุณอะไรที่น่าสนใจกันอีกแล้วก็มีในส่วนของส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างไปติดตามกันเลยครับนี่คือแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่แชมพูสมุนไพรสูตรมะกรูดที่ต่อตระกูลอยากจะแนะนำนะครับสูตรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดความมันของหนังศีรษะหนึ่งละช่วยนะครับขจัดรังแคหนึ่งละนะครับพร้อมกับบำรุงหนังศีรษะด้วยด้วย แซด พี ที นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรมากถึงสี่ชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะกรูดตะไคร้ขี้เหล็กและก็ว่านหางจระเข้แถมยังไม่มีสาร เอส แอล เอส นะครับสาร เอส แอล เอส เนี่ยก็เป็นสารตึงผิวที่ทำให้เกิดฟองพอใส่เข้าไปเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้หนังศีรษะมีปัญหาขาดความสมดุลกันได้นะครับแล้วก็นำมาซึ่งโรคของหนังศีรษะหรืออาการคันอาการแพ้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งตัวนี้ไม่มี เอส แอล เอส นะครับแล้วก็ยังเหมาะกับทุกสภาพเส้นผมกันอีกด้วยแต่ใจดีมากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะมันนะแล้วก็มีรังแคอันนี้ต่อตระกูลแนะนำกันเลยทีเดียวครับ เต็มประสิทธิภาพในการกำจัดรังแคด้วย แซด พี ที ผสานคุณประโยชน์จากสี่สมุนไพรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นมะกรูด ตะไคร้ ขี้เหล็ก และว่านหางจระเข้นะครับ ที่จะช่วยบำรุงเส้นผมและก็หนังศีรษะ ให้ทั้งชุ่มชื้น ขจัดรังแค และก็ลดความมัน และก็ยังเป็น เอส แอล เอส ฟรี นั่นก็คือไม่ทำให้แพ้จากสารตึงผิว สารที่ทำให้เกิดฟองอย่าง เอส แอล เอส กันนั่นเองนะครับวิธีการใช้ก็ใช้สระผมโดยทั่วไปนั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าครั้งเดียวนะครับ หรือว่าช่วงเช้าด้วยเย็นด้วยถ้าเกิดว่าคุณมีหนังศีรษะที่มันมากๆ หรือว่ามีรังแคมากๆ ก็สามารถจะใช้บ่อยได้ตามที่ต้องการนะครับ หรือใครจะสระผมอาทิตย์ละสามครั้งสระวันเว้นวันก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันมากๆ แนะนำให้อาจจะเพิ่มนะครับจำนวนปริมาณการสระเพิ่มขึ้นมากนะครับ ผมอาจจะเป็นสักวันละหนึ่งครั้งตอนเช้าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าใครสระผมในช่วงกลางคืนหรือว่าก่อนเข้านอนเนี่ยแนะนำให้เป่าผมให้แห้งสนิทให้ดีก่อนที่จะเข้านอน เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาทั้งความชื้นความอับเชื้อราอะไรต่างๆ ก็อาจจะถามหาได้เนาะนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหนังศีรษะมันแล้วยังช่วยขจัดรังแคส่วนมากคนที่เป็นรังแคเนี่ยมักจะเป็นคนที่หนังศีรษะแห้งไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วรังแคเนี่ยเกิดขึ้นได้กับคนที่ทั้งผิวแห้งนะหนังศีรษะแห้งแล้วก็คนที่หนังศีรษะมันนะครับ อย่างต่อตระกูลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยว่าเป็นคนที่หน้ามันแล้วก็ผมมันมากนะครับ แต่ก็มีรังแคเยอะมากด้วยเหมือนกัน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยพยายามสรรหาวิธีการต่างๆนะครับผมมาใช้กันนะครับ ผมก็ลองได้ใช้แชมพูเพื่อการขจัดรังแคหลายตัวนะครับผมแล้วก็ได้ผลดีหลายๆตัว ถึงแม้จะเจอตัวที่ดีแล้วก็อยากจะลองตัวอื่นๆ ก็เลยลองใช้หลายๆตัวนะครับ พอมีตัวไหนดีแล้วก็ได้ผลตอนเราคุณก็จะเอามาทำคลิปบอกต่อให้กับทุกคนได้ลองใช้กัน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือดอกบัวคู่มะกรูดตัวนี้เองแหละที่ดีมากๆเลยนะครับผมอ่าสรุปเลยก็แล้วกันนะครับผมว่าแชมพูมะกรูดของดอกบัวคู่สูตรนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของรังแค เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะมันนะครับ เหมาะกับคนที่แพ้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่มี เอส แอล เอส นะครับ แต่ว่าสระแล้วก็ไม่ทำให้ผมนี่แห้งมากนะครับ ยังคงให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นผมไม่พันกันนะครับผม จริงๆแล้วในส่วนของสูตรนี้เขามีครีมนวดผมออกมาด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะนวดผมด้วยนะครับผม โดยที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือว่าหนังศีรษะมันเพิ่มมากขึ้น ไม่ทำให้เกิดรังแคเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถจะซื้อครีมนวดของเขามาใช้ควบคู่กันได้ แต่ตอนคุณบอกเลยว่าดีมาก กลิ่นหอม หอมมากๆมีส่วนผสมของน้ำหอมด้วยแต่มันจะไม่ใช่กลิ่นของมะกรูดนะครับคือเขาใส่น้ำหอมแบบเฉพาะของเขาลงไปก็เลยจะทำให้ผมเนี่ยทั้งนุ่มทั้งหอมแล้วก็สุขภาพดีกันด้วยนั่นเองใครเคยลองใช้แชมพูดอกบัวคู่สูตรนี้กันบ้างเข้ามาคุยกันนะครับหรือใครมีปัญหามีคำถามเข้ามาถามกันได้ใครชอบไม่ชอบตัวนี้เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวนะครับอยากจะให้รีวิวอะไรกันต่อก็เข้ามาขอกันไว้เดี๋ยวต่อคุณจะทยอยทำคลิปมาฝากกันด้วยก็แล้วกันชอบไม่ชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ดีเจต่อ Reviewer ลาไปแล้วสวัสดีครับ